สวัสดีครับ มลคนป่าครับผม มื้อนี้ก็อยู่บ่อบ้านหัวฝายครับ อำเภอหยัง ตำบลหยังอ้าย <laughs> นี่ครับผม บรรยากาศ บ่อนี้เป็นบ่อเทิงหมู่เลยนะครับ อำเภอภูเวียง เอ้า แม่นอยู่บ่
แม่น
อำเภอภูเวียงครับ บ่แม่นอำเภอชุมแพติ
บ่ ขึ้นภูเวียง
โอ้ สวัสดีครับ มลคนป่าครับผม มื้อนี้เฮาอยู่บ่อตกปลาบ้านหัวฝาย อำเภอภูเวียงเนาะครับ ก็เทื่อแรกครับที่มา มื้อนี้ก็ลงหน้าดินไปสามคัน ปลาจีนอีกสองคันครับผม เหยื่อเหลือตั้งแต่ไปกุดปลาดุกเนาะ <laughs> มื้อนี้สิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันครับ มื้อนี้เฮา ที่หนึ่งไซโล โอเค เฮ้ย บ่แม่นสวายติ
สวาย สวาย
ชิงยาวดิ ขนมปังเนาะ
ขนมปังเนาะ อันนี้
นี่บ่ใส่เก่าติ
ใส่เก่าเลย
บ่สู้ไหม
เป็นรางวัล
มาอีกแต้มครับ เอ้า อีหยังอ่ะ เอ้า โอ้ย อิหยังวะ
โอ้ย นี่ปากนี่
เอา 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 โอ้ย
เฮ้ย
หามึงเอ้ย เป็นตะเพียน นักทุ่งยาง เงินไหลครับ ตะเพียน โอ้ย ดุดจับลูกพี่ ไปแล้ว ตอนนี้ก็เที่ยงครับ เที่ยง 15 แล้วเนาะ ก็ <laughs> ได้สวายมาตัวหนึ่งเนาะ เอาก็ขึ้นที่หนึ่งอยู่นะ ตอนนี้ <laughs> แล้วก็มีตะเพียนครับผม มาทักทายตัวหนึ่งเนาะ มันมีถุงยางมาพัน แต่วันนี้มันก็หลุดไปนะครับ ก็ส่ำฝ่ามือนี่แหละ ตัวบ่ใหญ่ดอก เอาก็ลุ้นกันต่อครับผม ก็เหมือนเดิมครับ หน้าดินสาม ทุ่นสอง ก็ตีหลายๆ อย่าง ครับผม ปลาก็กินทั้งขางครับผม ปลากินขอบครับ กินขอบนี่ แล้วก็ขอบทางนี้ครับผม แกนทางนี้ หม่องกลางนี้เงียบครับผม หน้าเฮานี่ เงียบแบบ เงียบ <laughs> เงียบอีหลีอีหลอเลย โอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อเฮา ตอนนี้ก็ถืกเตะลงมาอยู่ที่สองแล้ว ที่หนึ่ง 0.95 เนาะ ของเฮามัน 0.84 เนาะ ถืกเตะแล้วครับ หาตัวใหม่ <laughs> จะเป็นจั่งใดเนาะ เงียบมากเลยครับปลา เงียบมากอีหลี โอเคครับ ลุ้นกันต่อไป
ก็เหมือนเดิม
ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงครึ่งแล้วครับ ก็เงียบครับผม หน้าที่พวกผมอยู่ ก็หน้าข้างๆ กันก็เงียบอยู่ครับ หน้าข้างๆ ก็เงียบคือกัน แต่สิกินนี่ กินหน้านี้ครับ ครับผม ทางทิศตะเวนตกเด้ บ่อเทิง ทางทิศตะเวนตกนะครับ หม่องเสื้อแดงๆ นั่งอยู่นะครับ แถวนั้นแหละ กินโอเคอยู่ครับ นวลจันทร์โตไซส์โล 5 โล 6 นะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ เฮาก็ตามหาปลาไซส์อยู่เนาะ ไซส์โลก็บ่ทันเจอหยังเลย <laughs> ตอนนี้ก็อันดับก็ถูกเตะลงมาอยู่อันดับที่ 3 แล้วครับ <laughs> รอดบ่ บ่เป็นตารอดดอก โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันต่อ เวลาเหมิด 4 โมงครึ่งเนาะ ก็ยังมีเวลาตามหาปลาโลกันอยู่ ปลาใหญ่ก็ 7 โลครับ ตอนนี้ที่หนึ่ง <laughs> ปลาจีน 7 โล ของเฮาตีไว้ก็เงียบครับ สวายมากินมื้อเช้าแล้วก็บ่มีปลาจีนมาใกล้เลย โอเคครับ ติดตามกันเรื่อยๆ คือเก่าล่ะ เดี๋ยวผม เฮาก็ยังอยู่อันดับ 3 นะครับ ปลาไซส์ 1.0 เนาะ เกือบครับ เกือบร่วงได้ เมิดมือกับลูกพี่ได้สวายตัวเดียว เดี๋ยวก็ไปรอรับรางวัล บุ้ย อันดับ 3 ครับผม จักบาทปะ 300 ติ ประมาณนี้นะ โอเคครับผม นี่ครับผม อันดับ 3 300 ครับ ปลาไซส์ 1.0 เนาะ ครับผม ก็อาจารย์แขกก็รับ 1-2 ปลาไซส์ใหญ่ไปนะครับ อันดับ 1 กับอันดับ 2 เลย โอ้ย เตะ โอ้ย ถึกเตะครับ ถึกเตะ อันนี้เป็นบ่อกลางนะครับ นี่ครับ ขนาดของบ่อกลางนะ บ่อก็สวยอยู่เด้ นี่ครับ บรรยากาศดีอยู่เด้ครับ แต่ปลามันกินยากเนาะ ต้องเหยื่อต้องอีหลีอะ โอเคครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม